สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็พาทุกคนมาเที่ยวโบราณสถานวัดร้างนะครับ ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับทุกคนซึ่งวัดนี้เรียกว่าวัดหน้าพระธาตุครับผมอยู่ข้างหลังนะครับ วัดพระนอนจักรีนะครับ ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ทุกคน ก็จะมีสักการะพระพุทธรูปทันใจนะครับผม ด้านนี้ครับก็จะอยู่ที่ซุ้มไม้นะครับ แล้วก็ข้างๆบริเวณพระพุทธรูปทันใจนะครับ ก็จะเป็นโบราณสถานนะครับ ชื่อว่าวัดหน้าพระธาตุนะครับ ทางเข้ามาก็จะเป็น พระพุทธรูปหินทรายครับทุกคน แต่ว่าเหลือเพียงส่วนหน้าตักนะครับ แล้วก็จะไม่สมบูรณ์นะครับผมเนี่ยครับประมาณนี้นะครับทุกคน เนี่ยครับ แล้วก็ทางเข้านะครับก็ ค่อนข้างโล่งสะอาดเตียนนะครับ แต่ก็บริเวณวัดก็ยังมีซากอิฐนะครับที่ทลายลงนะครับ แล้วก็เศษพระพุทธรูปหินทรายนะครับ ก็อยู่หลายที่เลยครับทุกคน เนี่ยครับบริเวณนะครับก็จะมีต้นไม้ใหญ่ครับ เป็นต้นโพครับทุกคน แล้วก็ขึ้นไปก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ให้เรา ไหว้สักการะครับทุกคน แสดงว่ามีคนเข้ามาดูแลนะครับ เพราะว่าวัดค่อนข้างสะอาดนะครับ ทุกคนก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ครับทุกคนก็จะเป็น มีคนมาไหว้พระนะครับ พระก็จะเป็นสีองค์สีขาวนะครับ แล้วก็ข้างหลังพระพุทธรูปนะครับ ก็จะเป็นพระปรางนะครับ ทุกคน ผมว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากเลยครับ ทุกคนอาจจะมีการบูรณะมาก่อนนะครับ ทุกคน เนี่ยครับลวดลายของ พระปรางครับทุกคนเดี๋ยวผมลองซูมใกล้ๆเนี่ยครับ ละเอียดประณีตมากเลยครับทุกคน ซุ้มแบบสวยมากเลยครับผมแล้วก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับเป็น ยักษ์นะครับ เป็นลวดลายครับ ทรงนี้สวยมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวลองพาเดินเข้าไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่มีข้อมูล ที่จะเล่าละเอียดนะครับ ก็พอดี ผ่านมาครับทุกคนก็เลย เข้ามาไหว้พระที่ วัดหน้าพระธาตุนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปทันใจนะครับ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ นะครับเป็นเศษซาก อิฐปลักหักพังนะครับ น่าจะเป็นเสมานะครับ ผมว่าเนี่ย เสมานะครับ ก็จะอยู่ล้อมรอบนะครับ วัดบริเวณวัดค่อนข้างที่จะใหญ่ครับทุกคน กว้างครับผมมีที่เดินโล่งเตียนเลยครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวของ องค์เจดีย์ประธานนะครับ ค่อนข้างที่จะงดงามนะครับ แล้วก็ สมบูรณ์จริงๆครับทุกคนเดี๋ยวผมพา เดินไปนะครับ ซุ้มก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ อยู่นะครับสี่ทิศนะครับ ผมเดี๋ยวซูมเข้าไปครับ เนี่ยครับข้างบนลายชัดมากเลยครับทุกคน สวยมากเลยครับผม เดี๋ยวผมพา เดินไปรอบๆนะครับเนี่ยครับ ก็จะอยู่ติดกับ วัดด้วยนะครับ บริเวณโบราณสถานกว้างจริงครับผมนะครับ บริเวณนี้ครับก็เป็น องค์เจดีย์นะครับ ซึ่ง สมบูรณ์ครับ นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม นี่ มีพระเศียรพุทธรูปนะครับ ข้างล่างครับ แล้วก็ มีข้างบนนะครับ เป็นที่อยู่ของนกนะครับ มีนกมาอาศัยอยู่หลายนะครับ แล้วก็ จะเป็นคล้ายๆกับใบเสมานะครับ ทุกคน บริเวณวัดเนี่ยครับ กว้างมากเลยครับ ก็จะเป็นทางเดินนะครับ ข้างหน้านี่ครับ ข้างหน้าก็จะเป็น บริเวณประมาณนี้ครับผม เต็มไปหมดเลยครับ อาจจะมีการมาสร้างเพิ่มนะครับผมว่า แต่ว่าอันซีนคือตรงนี้ครับ พระปราง สวยจริงครับ ตั้งตระหง่านเลยครับผม แล้วก็เงียบครับ สงบครับทุกคน อยู่ข้างหลังวัด พระนอนจักรีนะครับ มีป้ายบอกก็ขับมาตามทางเลยครับทุกคน แวะมาถ่ายรูปมาดูวิว มาดูปรางนะครับ แล้วก็ เดินศึกษาประวัติศาสตร์ธรรมชาติที่อยู่รอบๆบริเวณวัดหน้าพระธาตุนะครับทุกคน โอเคครับ ประมาณนี้ครับ พามาดู เจดีย์สวยๆครับผม ฝากมาเที่ยวด้วยครับ วัดหน้าพระธาตุจังหวัดสิงห์บุรีนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม